สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวจะมาปลูกมะเขือเทศสีดาค่ะนี่ ต้นกล้า น้องข้างบ้านเขาเพาะไว้ เนี่ยค่ะ เอา มะละ มะละอะไรนะ ฟักแมวไม่ใช่มะละ ไปให้เขาเนาะลูกชายไปเที่ยวมาแล้วก็ซื้อมาก็เลยเอาไปฝากน้อง พร้อมกับสตรอเบอรี่ <laughs> แล้วก็เลยนี่น้องเขาเพาะไว้ ก็เลย น้องบอกเอาไปปลูกเลยปลูกเลยค่ะ นี่ ปลูกใส่ ตะกร้าแล้วก็กล่องโฟมเนาะเราปลูกแล้วเราต้องทำร่มให้เขานะคะ เพราะว่านี่มันอ่อน เนี่ยค่ะป้าบัวก็จะมาปลูกค่ะ มะเขือเทศสีดาเอามาจากบ้านสวนนั่นแหละ ตอนที่เราไปทำความสะอาด ที่บ้านสวนน้องก็มาเพาะไว้นี่ค่ะ ป้าบัวรดน้ำไปแล้วแล้วทีนี้ก็ ปลูกลงไป แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ กดแน่นๆเนี่ยค่ะ นี่ ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้น <laughs> ระบบระบบ ระบบตัดต่อเนี่ยค่ะ นี่ <coughs> อันนี้อีกหนึ่งกระถาง เหลืออีกหนึ่งต้นเดี๋ยวไปหามาใส่ปลูกอีกเนี่ยค่ะ นี่กดให้แน่นๆค่ะ เหลืออีกหนึ่งต้นเดี๋ยวไปหากระถางมาปลูกอีกค่ะ นี่ ป้าบัวปลูก มะเขือเทศสีดา แล้วเราก็จะเอาไม้มาปักแล้วก็นี่ก็เอาเชือกปอมามัดให้เขาขึ้นค้าง ตรงฝาผนังนี่ตรงตรงรั้ว หลังบ้านมันก็จะได้ไม่เกะกะเนาะเพราะว่าอันเนี้ยกลัวเขาจะเป็นลูกก็ นานแล้วก็เป็นลูกแล้วก็นานนานที่จะแก่ เราก็จะทำค้างให้เขา แล้วป้าบัววันนี้ก็จะทำร่มให้เขาค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ แล้วก็หาร่มหาอะไรมาทำร่มให้เขา เพราะเขาอ่อน มาดูด้านนี้ค่ะ ที่ป้าบัวปลูกพริกเมื่อวานนี่ค่ะ ตั้งชูแบบนี้ค่ะ สดชื่นค่ะ แล้วก็จะมารดน้ำให้ชุ่มเนาะเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ปลูกพริก วันก่อนปลูกหอม หอมแบ่ง เมื่อวานปลูกพริก วันนี้ปลูกมะเขือเทศ พอได้ปลูกแล้วก็อยากปลูกค่ะ เพราะว่ามีดินแล้วก็อยากปลูก ตอนที่ไม่ปลูกนะคือไม่มีดิน <laughs> ลูกชายซื้อดินมาเนาะ เขาก็เอามาให้สิบลูก เนี่ยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ มีอะไรก็หามาปลูกแล้วทีนี้เราก็ดูแลเอา เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ป้าบัวก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ